สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมคะ อากาศหนาวทุกคนน่าจะดูแลสุขภาพนะคะอ่าวันนี้นักเรียนอ่าคุณครูไม่สอนพวกเราเยอะนะคะ เด็กๆแล้วยังไงนะ ส่งการบ้านครูหรือยังนะทุกคนน่าจะส่งแล้วนะ แต่ยังมีจำนวนมากที่ยังไม่ได้ส่งอ่าดีมาก เช็คชื่อเข้ามาเลยอ่าเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ คุณครูก็จะทบทวนงานเก่า แล้วก็จะให้ใบงานไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงดีไหมคะ อ่า นะคะ อ่ะ เด็กๆคะ วันนี้เดี๋ยวครูก็จะทบทวนเรื่องเดิมเกี่ยวกับเรื่องของแผนที่นะคะ อ่ะ ตอนนี้เด็กๆคะ อ่า แผนที่อย่างที่เราบอกไปแล้วว่า แผนที่ก็คือสิ่งที่ อ่า มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อแสดงลักษณะบนพื้นผิวโลกนะคะ ว่าบนพื้นโลกเนี่ยมีอะไรบ้างทั้งสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ลงในวัสดุที่ราบเรียบ เช่นกระดาษ ผืนผ้าใบ นะ แล้วก็ ผืนผ้านะคะ ตอนนี้เด็กๆคะ แผนที่เนี่ย อย่างที่เรารู้ไปว่าเราก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ย สองประเภทใหญ่ๆนะ ก็จะประกอบไปด้วย อันหนึ่งแผนที่อ้างอิงนะ แล้วก็สอง แผนที่เฉพาะเรื่อง แผนที่อ้างอิงที่สำคัญก็คือแผนที่ ภูมิประเทศ ดังนั้นแผนที่ภูมิประเทศเนี่ย เป็นยังไงนะคะ แผนที่ภูมิประเทศก็คือแสดงระดับพื้นที่สูงต่ำ นะคะ แล้วก็แผนที่เฉพาะเรื่องก็คือเป็นแผนที่ที่แสดงเฉพาะเรื่องนั้นๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆคะ <coughs> เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของก่อนที่นักภูมิศาสตร์ทุกคนเนี่ยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ ที่ประภาคุณครูรออยู่นะลูกอู้ส่งงานดีมากค่ะอ่ะ ดังนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ <coughs> องค์ นักภูมิศาสตร์จะต้องรู้องค์ประกอบของแผนที่ ดังนั้นองค์ประกอบของแผนที่เนี่ย ได้ครับลูกเฟียคิดถึงมากเลยนะคะอ่ะดังนั้นเนี่ยองค์ประกอบของแผนที่ที่สำคัญก็คือชื่อของแผนที่นะคะ ชื่อของแผนที่เนี่ยมีไว้เพื่ออะไร เพื่อเป็นให้เราทราบว่าแผนที่นั้นเป็นแผนที่อะไร แผนที่โลก แผนที่เอเชีย แผนที่แสดงทรัพยากรธรรมชาติ แผนที่ประเทศไทยนะคะ อ่าสองทิศ จำไว้เลยว่าทิศก็จะมีทั้งหมดหลักๆเนี่ยด้วยกันทิศหลักสี่ทิศ นะก็คือเหนือใต้ออกตกนะจำไว้เลยว่านักเรียนด้านขวามือเราจะเป็นทิศตะวันออกเสมอขวามือเนี่ยนะคะหรือฝ่ามือของนักเรียนนะจะเป็นทิศตะวันออกเสมอนะแล้วก็ทิศรองก็จะอยู่ระหว่างทิศหลักนะคะฮัลโหลนะน้องกู๊ดนะดีมากต่อมามาตราส่วนมาตราส่วนจะมีทั้งหมดสามประเภทนะคะเดี๋ยวครูจะส่งข้อมูลให้เด็กๆดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะให้ใบงานนักเรียนนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์สัญลักษณ์หลักๆเลยก็จะมีจุดเส้น รูปภาพแล้วก็สีจำไว้เลยว่าสัญลักษณ์จุดเนี่ยก็จะแสดงที่ตั้งเมืองจังหวัด สัญลักษณ์เส้นก็จะแทนด้วยภูเขาแม่น้ำ นะถนน แล้วก็สัญลักษณ์ภาพก็เกี่ยวกับรูปภาพต่างๆแล้วก็สัญลักษณ์สีจำไว้เลยว่า สีถ้าสีค่อนข้างอ่อน นะหรือเข้มถ้าเข้มถ้าเป็นสีฟ้าน้ำเงินถ้าเป็นเข้มเลยก็แสดงว่าบริเวณนั้นเป็นแหล่งน้ำถ้าเข้มมากก็เป็นน้ำลึกนะถ้าเกิดสีอ่อนก็คือน้ำตื้น แต่ถ้าเป็นภูเขาสูงนะเป็นภูเขาเนินเขาจะแทนด้วยสีเหลือง ถ้าเป็นน้ำตาลเลยก็แสดงว่าภูเขาบริเวณนั้นสูงมากเลยนะคะ อ่าเขาหอมส่งงานด้วยเนาะอ่าต่อไป ต่อมาก็จะเกี่ยวกับพิกัดภูมิศาสตร์พิกัดภูมิศาสตร์เกิดจากเส้นสองเส้นอ่าขอบคุณมากสำหรับคำปรบมือนะคะอ่าเส้นสองเส้นนะคะระหว่างเส้นละติจูดกับเส้นลองจิจูดนะดังนั้นพิกัดภูมิศาสตร์เกิดจากเส้นสองเส้นที่เป็นค่าในการวัดพื้นที่ตอนนี้อ่าอย่างอ่าแล้วก็แผนที่นะมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยตรงเนี้ย นะนภัสคิดถึงจังเลยนะคะอ่าเราบอกไปแล้วนะตรงนี้ใครยังไม่ได้ทำงานชิ้นนี้ส่งส่งด้วยนะคะเกี่ยวกับประโยชน์ของแผนที่ตอนนี้วันนี้ครูจะมาสอบถามให้นักเรียนตอบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคำถามที่ครูจะถามนะก่อนที่จะรับงานนะคะวันนี้ นะคะเรื่องแรกสิ่งที่แสดงลักษณะของพื้นที่ นะลักษณะที่แสดงลักษณะของพื้นผิวโลกลงบนพื้นราบโดยการย่อส่วนลงตามขนาดที่ต้องการเรียกว่าอะไร สิ่งที่แสดงลักษณะ ของพื้นผิวโลกลงบนพื้นราบโดยการย่อส่วนตามขนาดที่ต้องการเรียกว่า แผนที่เก่งมากเรียกว่าแผนที่นะคะอ่าต่อไป อ่าแผนที่ เป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญต่อการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งใด อ่า อ่าดูนะคะนักเรียนแผนที่เป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญต่อการศึกษาเกี่ยวกับ แผนที่เป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญต่อการศึกษาเกี่ยวกับ พื้นที่ค่ะน้องปราบอ่าเก่งมากค่ะพื้นที่ค่ะ อ่าครูถามว่าแผนที่อ้างอิง มีเป็นมีไว้เพื่ออะไรแผนที่อ้างอิง แผนที่อ้างอิง คำตอบอาจจะยาวสักนิดนึงอ่ะครูช่วยกันแล้วกันนะคะแผนที่อ้างอิงเป็นแผนที่ที่ใช้เป็นหลักในการทำแผนที่ชนิดอื่นๆนะแผนที่อ้างอิงนะคือ เป็นแผนที่ที่ใช้เป็นหลักในการทำแผนที่ชนิดอื่นๆแผนที่อ้างอิงที่สำคัญที่สุดคือแผนที่ภูมิประเทศนะนะดังนั้นแผนที่ภูมิประเทศมีความสำคัญอย่างไรก็แสดง ระดับพื้นที่ว่าเป็นพื้นที่สูงต่ำนะคะ ต่อไป ถามนักเรียนต่อไปว่า เครื่องหมาย เครื่องหมายที่แสดงสิ่งต่างๆบนพื้นโลกเรียกว่าอะไร เครื่องหมายที่แสดงสิ่งต่างๆบนพื้นโลกเรียกว่าอะไร เครื่องหมายที่แสดง สิ่งต่างๆบนพื้นโลกเรียกว่าอะไร เก่งมากค่ะนะปราบหมิงมียังงานไม่ครบไหม นะ อ่าเรียกว่าสัญลักษณ์ดังนั้นสัญลักษณ์ก็จะเป็นอ่าจะประกอบไปด้วยนะคะอ่าจุดนะเส้นสีรูปภาพ แล้วสีแทนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น จะมีด้วยกันสองสีค่ะเด็กๆคือสีแดงกับสีดำแต่สีที่นักภูมิศาสตร์นิยมคือสี สีดำอ่าธีรวิทย์เก่งนะอ่านะคะต่อมาอีกข้อหนึ่งครูจะถามนักเรียนว่า อืม อ่าเมื่อเรารู้องค์ประกอบแล้วตอนนี้ครูจะบอกเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เราเรียนไปแล้วเทอร์โมมิเตอร์หรือจะเป็นภาพถ่ายอ่าดาวเทียมหรือภาพถ่ายนะคะครูจะถามว่า อ่าระหว่าง นักเรียนเด็กๆจำได้ไหมภาพถ่ายดาวเทียมกับภาพถ่ายทางอากาศ อ่าอุปกรณ์ชนิดใดที่ เมื่อเราดูศึกษาแล้วสามารถได้เห็น ลักษณะที่เป็นจริงตามที่เราอยากจะศึกษาระหว่างภาพถ่าย ดาวเทียมกับภาพถ่าย อ่า นะสิ่งเพราะว่านักเรียนภาพถ่ายดาวเทียมอ่าข้อดีของเขาได้มุมกว้างได้มุมสูงกว่าแต่จะไม่เห็นว่าบริเวณนั้นเป็นอะไร นะแต่ถ้าภาพถ่ายจะเห็นเลยว่าตรงนั้นเป็นน้ำท่วมนะเป็นทุ่งหญ้าเป็นสนามฟุตบอลนะคะอันนี้อ่ะเด็กๆคะตอนนี้ครูขอบคุณเด็กๆมากเลยดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้งานเด็กๆไปทำนะคะโดยครูจะให้ใบงานแล้วตอนนี้เด็กๆคะเนื่องจากวันนี้เด็กๆอ่ะตั้งใจเรียนครูจะให้เด็กๆหยุดเรียนสองวันดีไหมดีไหมคะ อ่าไม่ดีเหรอ โอมอยากเรียนเหรอลูกอ่าอยากเรียนอ่ะที่ประภาส่งงานด้วยนะลูกแล้วก็ใครหลายๆคนไม่ได้ส่งงานนะเด็กๆครูจะให้เด็กงานแต่เด็กครูจะให้งานนักเรียนใบงานแบบง่ายๆไม่ยากนะคะแล้วก็เด็กๆอย่าลืมทั้งสามห้องนะคะอย่าลืมบอกผู้ปกครองวันอังคารอ่านักเรียนสายป ห้า ให้ผู้ปกครองมารับนมนะคะที่บริเวณด้านหน้านะคะนักเรียนนะอย่าลืมนะคะแจ้งผู้ปกครองด้วยคุณครูแต่ละห้องก็ได้แจ้งไปแล้วนะคะแต่ให้นักเรียนย้ำผู้ปกครองอีกทีหนึ่งได้ค่ะอ่ะเด็กๆคะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้อ่างานนักเรียนไปทำแบบง่ายๆไม่ยากนะคะอ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะโอเคค่ะอ่าแล้วก็อย่าลืมนะคะอ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะอ่าเด็กๆเจองานไหมลูกอ่าเด็กๆเป็นไงงานนี้น่าจะยากง่ายหรือยากทำได้ไหมคะอ่าชมพู่งานเหมือนยังไม่ครบไหมลูกนะอ่าดังนั้นงานอันนี้นะคะให้เด็กๆเนี่ยทำแล้วส่งครูวันจันทร์แล้วหลังจากเนี้ยอ่าปริ้นปริ้นเลยค่ะปริ้นได้เลยค่ะแล้วครูก็จะมีแค่อันนี้นะแล้วก็อาทิตย์หน้าอีกหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็อาทิตย์ก่อนเปิดเทอมอีกหนึ่งชิ้นแค่นั้นพอนะคะอ่ะดังนั้นเด็กๆคะก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็เด็กๆคนไหนยังไม่ได้ส่งงานเด็กๆคะคุณครูส่งงานให้ดูได้ไหมเอาไหมว่าใครยังไม่ได้ส่งดีไหมคะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวก่อนจากกันเนี่ยครูให้เด็กๆหยุดอ่าอยู่บ้านแล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วก็จะไปไหนมาไหนให้เด็กๆเนี่ยนะคะเว้นระยะห่างแล้วก็ใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะอ่าคุณครูทุกท่านคิดถึงนักเรียนแล้วก็เราหวังว่าวันที่หนึ่งนะคะเราคงจะได้เจอกันนะคะแล้วก็อย่าลืมบอกผู้ปกครองว่าอะไรอ่ะให้มารับนมอ่าเดี๋ยวก่อนจากกันเด็กๆคะเดี๋ยวอ่าครูจะให้เด็กๆฟังเพลงอีกสักรอบหนึ่งนะคะอืมอืมอืม อืม
I'm breathing in, I'm breathing in, I'm breathing out. As flowers, as flowers, the mountains high, the river high, the air that I breathe, I fly. I'm breathing in, I'm breathing in, I'm breathing out. As flowers, as flowers,
อืม
the mountains
สวัสดีค่ะนะทุกคนมีความสุขมากๆบ๊ายบาย
high, the air that I I fly.